สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำในวิชาศิลปะนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาวาดภาพความรู้สึกค่ะ ภาพความรู้สึกหรือภาพอีโมจินะคะ เป็นภาพที่แสดงสีหน้าที่ใช้แทนอารมณ์ มีขั้นตอนการวาดอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ในตัวอย่างนะคะของภาพแรกนะคะ จะเป็นภาพร้องไห้หรือว่าเสียใจนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะคุณครูได้ร่างภาพคร่าวๆไว้แล้วนะคะ เราก็จะใช้สีดำนะคะ จะเป็นสีเมจิ หรือว่าจะเป็นสีไม้สีดำก็ได้นะคะ ตัดไปที่เส้นขอบของภาพนะคะ เพื่อให้ภาพนั้นมันชัดเจนขึ้นนะคะ ค่อยๆทำนะคะเด็กๆ เมื่อได้วงกลมที่เป็นขอบของภาพแล้วนะคะ ในส่วนต่อไปเราจะมาวาดตากันค่ะ ลักษณะก็จะเป็นวงรีนะคะ เมื่อวาดตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปากนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆวาดตามคุณครูได้เลยนะคะ มาส่วนคิ้วกันบ้างนะคะ ก็วาดคล้ายๆตาเลยค่ะ แต่มีลักษณะเฉียงๆ เพื่อความสมจริงนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำตานะคะ น้ำตา เมื่อเราร้องไห้เสียใจเนี่ย ก็ต้องมีน้ำตาใช่ไหมคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะมาวาดน้ำตากัน นักเรียนก็แค่ลากเส้นลงมานะคะ จากดวงตา ค่อยๆวาดนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราร่างภาพได้อย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็ใช้ยางลบลบรอยดินสอออกนะคะ เพื่อทำการลงสีต่อไปค่ะ ลบให้สะอาดเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการระบายสีกันแล้วค่ะ สีแรกที่ครูจะใช้ระบายคิ้วนะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ นักเรียนก็ระบายไปอ่อนๆก่อนนะคะ ที่บริเวณคิ้วค่ะ เมื่อระบายคิ้วทั่วนะคะ เราก็ต้องมาระบายที่ดวงตานะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ใช้สีเดียวกันคือสีม่วงนะคะ มาถึงในส่วนของปากนะคะ ก็ใช้สีเดียวกันนะคะ คือสีม่วงระบายไปที่ปากก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะ คราวนี้มาถึงการลงสีปากค่ะ เราจะใช้สีแดงนะคะ ระบายสีปากข้างในค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการระบายพื้นหลัง ครูจะใช้สีเหลืองนะคะ ในการระบายพื้นหลังทั้งหมดค่ะ มาถึงขั้นตอนการระบายน้ำตานะคะ ร้องไห้ก็ต้องมีน้ำตาใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ ครูใช้สีฟ้าในการลงสีระบายน้ำตาของเรานะคะ ต่อไปเป็นการระบายคิ้วนะคะ ใช้สีที่เข้มขึ้นนะคะ ระบายไปที่คิ้วและดวงตาค่ะ ทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ครูจะไปอย่างเร็วเลยนะคะ
We're going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit.
ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ
从未离开，阳光终将会聚散。
เสร็จแล้วนะคะ กับภาพเสียใจ อีโมจิคอนเสียใจของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำภาพดีใจกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนการร่างภาพนะคะ นักเรียนร่างตามครูได้เลยนะคะ ครูจะแนะนำหน่อยนะคะ ในการร่างวงกลมเนี่ยนักเรียนอาจจะใช้ขอบแก้ว หรือว่าขอบอะไรก็ได้ที่มีลักษณะกลมนะคะ มาวางทาบ แล้วก็วาดตาม ต่อไปเป็นในส่วนของดวงตานะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ แบบนี้เลยนักเรียนทำตามคุณครูนะคะ ครูจะไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปที่ปากเลยค่ะ ปากของเรามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ค่อยๆทำตามคุณครูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการลงสีกันแล้วนะคะ สีแรกที่ครูจะใช้ก็คือสีขาวนะคะ ลงไปที่ด้านในของดวงตานะคะ ในส่วนของฟันครูก็ใช้สีขาวลงไปก่อนนะคะ ลงแบบนี้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการลงสีตานะ ทำตามคุณครูได้เลยค่ะ นักเรียนค่อยๆทำนะคะ คนเราเนี่ยก็จะมีทั้งตาดำและตาขาวใช่ไหมคะ อันนี้เราใช้สีดำนะคะ ระบายไปที่ตา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการระบายพื้นหลัง เราก็ใช้สีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ ระบายไปที่พื้นหลังของเราค่ะ ระบายไปเรื่อยๆเลย เสร็จแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือรูปมีความสุขดีใจของเรานะคะ นักเรียนลองเลือกความรู้สึกอารมณ์ตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรแล้ววาดมาส่งครูหนึ่งภาพค่ะ